ใครยังลังเลสงสัยอยู่บอกเลยไม่ต้องแล้ว ยิ่งช้าไปนะคะ เราก็จะยิ่งกู้ชีวิตกลับคืนมาได้ยากเต็มที คลาสนี้เป็นคลาสแห่งปีที่น่าเรียน สวัสดีค่ะ ชื่อดาด้านะคะ พิมดาราพิมพ์รัตนกุล ด้าเป็นนักเรียนในคอร์สพลังจิตใต้สำนึกเชิงลึกนะคะ สอนโดยท่านอาจารย์กบแล้วก็ทีมครูระเบิดนะคะ ความรู้สึกเมื่อได้เป็นนักเรียนเป็นยังไง คือพอได้เรียนรู้นะคะ มันมีคีย์แพงซ่อนอยู่ในทุกๆบทเรียนนะคะ แพงมาก ความไม่รู้คือแพง ถ้าเราไม่รู้ชีวิตเราจะเละเทะทั้งชีวิตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก หรือแม้กระทั่งว่าสุขภาพร่างกาย ทุกอย่างเราสามารถกำหนดได้เอง แต่นี่ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็เลยปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ พอได้ยินได้ฟังมาว่าอ๋อเป็นอย่างนี้จะป่วย เป็นอย่างนี้จะป่วย เอาป่วยเลยนะ ไม่ทันคิดพิจารณาใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราได้มาเรียนรู้ในคอร์สพลังจิตใต้สำนึกเชิงลึกทุกอย่างมันมีทางออก ทุกอย่างมันมีทางแก้ไข สุขภาพสามารถดีได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา แค่นี้ก็แบบโอ้โหมันสุดยอดแล้ว เพราะอะไรคะที่สำคัญกับชีวิตคน ถ้านอกจากสุขภาพ สุขภาพดีก็ทำอะไรดีไปหมด สุขภาพดีก็ยังมีแรงทำงานเพื่อที่จะมีรายได้ให้กับครอบครัว เรื่องรายได้ก็กำหนดได้ คนที่มีรายได้แค่ใส่ mindset ที่ถูกต้อง ความเชื่อที่ถูกต้อง เงินทองหลั่งไหลอย่างกับก๊อกน้ำนะคะ มีวิธีของมัน คีย์ทุกคีย์บทเรียนทุกบทโคตรแพงสำหรับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นอยากที่จะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ในวิชาชีวิตค่ะ เพราะถ้าคุณไม่รู้คุณจะพลาดไปหมดทั้งชีวิต ไม่สามารถดีไซน์ชีวิตตัวเองได้ในทุกๆเรื่องราวค่ะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์กบมาก ขอบพระคุณทีมครูระเบิดที่ให้ได้มีได้โอกาสเรียนรู้ในคลาสนี้ และขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านร่วมห้องที่รักการเรียนรู้ค่ะ ใครยังลังเลสงสัยอยู่บอกเลยไม่ต้องแล้ว ยิ่งช้าไปนะคะ เราก็จะยิ่งกู้ชีวิตกลับคืนมาได้ยากเต็มที คลาสนี้เป็นคลาสแห่งปีที่น่าเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย